กรณีของสหภาพแรงงานบริษัทไดกิ้นนะคะ
ครับ
ก็เรื่องของการจ่ายโบนัสนะคะไม่ลงตัว ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดก็คือว่าวันนี้ค่ะทางสหภาพแรงงานมีการนัดเจรจาไกล่เกลี่ยกับบริษัทอีก ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะโดยสหภาพแรงงานไดกิ้นอมตะรักเสรี จะนัดเจรจาไกล่เกลี่ยรอบที่ สิบสอง กับทางบริษัทไดกิ้นอินดัสทรีประเทศไทยจำกัดค่ะที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานชลบุรีนะคะ หลังนายจ้างประกาศปิดงานงดจ้าง สหภาพและสมาชิกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคมนะคะ มาตรการนี้จะครอบคลุมเฉพาะโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชลบุรี ไม่รวมสหภาพไดกิ้นที่ระยองและมาบตาพุธนะคะซึ่งทางเรือเอกสาโรจน์คมคาย
ครับ
อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็ชี้แจงค่ะว่าการปิดงานเนี่ยมันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ ระหว่างปิดงานนายจ้างก็ไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง สามารถทำได้สองกรณีก็คือลูกจ้างนัดหยุดงาน หรือการเจรจาที่ไม่สามารถตกลงกันได้ ย้ำว่าปิดงานงดจ้างไม่ใช่เลิกจ้างนะคะ คนละประเด็น ทางคุณมานิตปียังประธานสหภาพแรงงานไดกิ้นอมตะรักเสรีบอกว่าจะให้สหภาพแรงงานอีกสองแห่งมาร่วมกันกดดันข้อเรียกร้องล่าสุดก็คือขอเจ็ดเดือนเหมือนปีที่แล้ว แต่ขอบวกเพิ่มอีก สามหมื่น บาท จะได้อธิบายพนักงานได้ ส่วนเรื่องทองคำที่จะให้กับพนักงานใครไม่ขาดไม่ลาไม่สายต่อเนื่องสิบปีเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน ก็จะแยกเป็นอีกกรณีค่ะ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่บริษัทตกลงกับพนักงานเอาไว้ ทีนี้ถามว่าแล้วชนวนเหตุการจ่ายโบนัสเริ่มจากไหน คือผลประกอบการของไดกิ้นเนี่ยเติบโตต่อเนื่องหลายปี รายได้ไดกิ้นเพิ่มจาก สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาทในปี หกสี่ เป็น หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบแปด ล้านในปี หกหก ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ทีนี้มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยบริษัทเผชิญกับการปรับฐานครั้งใหญ่ รายได้ลดลงเหลือ ห้าหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท กำไรสุทธิลดลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท อย่างไรก็ตามในปีนี้นะคะ ตัวเลขเริ่มฟื้นรายได้ก็ขยับเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้าน กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันเก้าร้อยหก ล้านบาท หรือกว่า หกเปอร์เซ็นต์ตัวเลขกำไรล่าสุดนี้เองล่ะค่ะ ถูกนำมาเป็นฐานอ้างอิงในการเรียกร้องโบนัสของพนักงาน โอ้ยนี่ไงกำไร หกจุดแปด โอ้ จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
เนี่ยต้องได้โบนัสสินะคะคุณแบงค์ชยนนท์รักการจนันท์ผู้ร่วมก่อตั้ง
อืม
Finnomena Funds ถอดบทเรียนจากเคสไดกิ้น ที่นำไปสู่การล็อกเอาท์ สะท้อนปัญหาสำคัญกว่าตัวเลขโบนัสก็คือเงื่อนไขในสัญญาจ้าง โดยเฉพาะสวัสดิการทองสามบาททำงานครบสิบปีซึ่งถูกปรับเป็นเงิน สี่หมื่น บาทสะท้อนว่าสัญญาจ้างเนี่ยแหละค่ะคือเกราะป้องกันชีวิตการทำงานเวลาคุณจะไปเซ็นเอกสารอ่านให้ละเอียดก่อนเซ็น เหตุการณ์นี้ยังชี้ว่าอำนาจต่อรองต้องใช้ให้ถูกจังหวะ เมื่อบริษัทประกาศปิดงานลูกจ้างจะไม่มีรายได้ทันทีนะคะแม้การเรียกร้องเป็นสิทธิ์แต่ต้องประเมินกำลังนายจ้างให้ดีถ้าสายป่านยาวกว่าสามารถย้ายฐานการผลิตได้เนี่ยการงัดข้อจนถึงที่สุดอาจจบที่ลูกจ้างเจ็บเอง อีกด้านค่ะแม้บริษัทกำไรสูงก็ไม่ได้แปลว่าโบนัสจะสูงตามนะถ้าไม่ได้ระบุในสัญญาโบนัสถือเป็นสินน้ำใจอย่าเอากำไรมาเป็นตัวตั้งความหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะต้องได้ส่วนแบ่งตามสัดส่วนนั้นเพราะการตัดสินใจขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารและบทเรียนสุดท้ายค่ะคุณต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน สามถึงหก เดือนเพื่อรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิดกับการถูกงดจ้างแบบกระทันหันเป็นต้นค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้ขอมองต่างมุมหน่อยนะครับผมเข้าใจกระแสสังคมนะครับมันจะมีคำถามเยอะโอ้โหโบนัสได้ตั้งเยอะละยังไปเรียกร้องเขาอีกโอ้โหเป็นไงล่ะเขาเลยไม่จ่ายเลยสมน้ำหน้า ท่านผู้ชมฮะหรือแม้กระทั่งล่าสุดที่เราไปทำข่าวบอกว่าทำไมไม่อ่านสัญญาก่อนใช่ไหม ท่านผู้ชมฮะใครไม่เป็นคนทำงานในโรงงานไม่ทราบนะครับเวลาคุณจะไปเซ็นจะไปของานเขา คุณบอกเขาให้ไปเขียนสัญญาจ้างใหม่ได้ไหม ไม่มีทางครับบางทีเนี่ยถ้าคุณเคยเป็นลูกจ้างรายวันเนี่ยคุณไปเซ็นเนี่ยนะครับคุณไม่ได้อ่านสัญญาด้วยซ้ำเอาโลกความเป็นจริงดีครับเพราะพนักงานโรงงานเนี่ยมันมีเยอะครับ ใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนครับคนที่ให้ข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเคยทำงานบริษัทเดียวกันด้วยนะครับ มันไม่เหมือนครับพวกเราทำงานบริษัทต่างชาติ เรามีเงินเดือนเราได้เงินเดือนเยอะเราต่อรองได้ครับ แต่ชีวิตจริงของพี่น้องคนใช้แรงงานทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ และเทคนิคอย่างหนึ่งที่เจ้าของโรงงานใช้คืออะไร พยายามทำให้ fixed cost น้อยๆ variable cost เยอะๆคือพูดง่ายๆก็คือพยายามทำให้เงินเดือนประจำน้อยๆและพยายามจูงใจโดยการบอกว่าในอดีต รายได้พิเศษมันเท่าไหร่เช่นโบนัสในอดีตเท่าไหร่มีการจ่ายของมีค่าอื่นๆเท่าไหร่เพราะอะไรเขาจะได้รับความเสี่ยงน้อยลงเพราะว่าเงินเดือนหรือ fixed cost มันน้อยลง นี่คือเทคนิคที่ใช้กันทั่วไปครับหรือแม้กระทั่งการแปรสภาพลูกจ้างที่เป็นลูกจ้างประจำเป็นลูกจ้างรายวันหรือลูกจ้างชั่วคราวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะตีความหรือเราจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าใครทำอะไรเกินไปเนี่ยนะฮะต้องมานั่งคิดครับว่าโลกความเป็นจริงของเขาเป็นยังไงผมยกตัวอย่างเช่นสมมติเราเคยได้เงินเดือนที่อื่น สามหมื่น สมมตินะฮะเราไปทำงานโรงงานเราอาจจะไม่ได้ สามหมื่น นะเขาก็อาจจะบอกว่าคุณเหลือ หมื่นห้าพัน ได้ไหมและที่เหลือคุณจ่ายเป็นโบนัส เพราะแปลว่าอะไรแปลว่าเงินเดือนคุณโดนลดตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นการตีความแบบปกติการตีความโดยใช้กฎหมายทั่วไปทำอย่างนั้นไม่ได้ครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมานั่งคิดนะครับอ่ะอย่างกรณีไดกิ้นเนี่ยต้องมานั่งคุยกันครับอย่าเอาเรื่องกฎหมายเป็นหลักครับถ้าเอาทุกอย่างเป็นเรื่องกฎหมายเป็นหลักนะครับเช่นคุณเซ็นมาทำไมล่ะคุณทำงั้นทำไมล่ะ มันคุยยาวครับและมันมีเทคนิคที่ทำให้ตัวเองได้ประโยชน์ทางกฎหมายด้วยแต่ต้องมานั่งคุยกันว่า ยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่คุณจะจ่ายเรื่องทองตกลงคุณเคยทำเป็นสัญญาหรือเปล่า และไม่เคยทำเป็นสัญญาแต่บริษัทคุณกำไรขนาดนี้คุณจะให้พนักงานเท่าไหร่นะครับผมว่าอย่าอ้างกันเรื่องกฎหมายเลยครับถ้าคุยเรื่องกฎหมายมันยาวครับ
ค่ะ